สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม สาม ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูขวัญรัตน์ปัญญาใสนะคะ จะสอนในรายวิชา ดนตรี-นาฏศิลป์นะคะ ซึ่งรหัสในเทอมนี้ก็คือ สสองสามหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ เนื้อหาบทเรียนของม สาม นะคะ เทอมนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ ภาษาท่า รวมถึงรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์ไทยในรูปแบบต่างๆ โขนละครฟ้อนรำ รำวงมาตรฐานนั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ วิชานี้จะเป็นวิชาที่มีการปฏิบัตินาฏศิลป์ไทย ซึ่งปฏิบัติทั้งแบบกลุ่มและก็แบบเดี่ยว แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาตัวอย่างให้ดู ในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ คือการที่คุณครูให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันนะคะ แล้วก็นำเสนอโขน ก็คือเป็นการที่หยิบยกตอนใดตอนหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ แล้วก็เอามานำเสนอในรูปแบบโขนประเภทต่างๆ ซึ่งในภาพก็จะมีทั้งโขนกลางแปลงโขนหน้าจอนะคะ ก็นำเสนอในชั้นเรียน ซึ่งโขนเนี่ย คุณครูขอยกยอดไปเรียนในเทอมสอง เพราะว่าโอกาสเผื่อมีโอกาสที่เราได้มารวมตัวกันนะคะ จะได้เรียนได้แบบเต็มรูปแบบมากขึ้น ในเทอมนี้นะคะ เราจะเรียนที่จะต้องได้เรียนกันเลยก็คือเรื่องนาฏยศัพท์นะคะ ภาษาท่า ภาษานาฏศิลป์นั่นเองนะคะ ก็คือมี มีสองแบบเลย ก็คือมีทั้ง จด ตอบคำถามท้ายบทเรียนที่มีหนังสือเรียน เอ่อ ได้เพิ่งที่เพิ่งแจกไปของม สาม ก็จะมีวิชา ดนตรี-นาฏศิลป์ ก็จะมีในส่วนของตอบคำถามท้ายบทเรียน แล้วก็มีในส่วนของปฏิบัติ ปฏิบัตินาฏศิลป์ไทยนะคะ ในภาพนะคะที่นักเรียนเห็นนะคะ ชุด ชุดเหลือง ชุด ชุดนักเรียนตรงนี้นะคะ คือการปฏิบัตินาฏยศัพท์ภาษาท่า ก็คือคุณครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนเลือกเพลงที่นักเรียนชอบ ซึ่งเป็นเพลงปัจจุบันเลย เป็นเพลงสมัยใหม่ เป็นเพลงป๊อปน่ารักน่ารัก มีจังหวะไพเราะนะคะ ที่นัก ที่นักเรียนชอบแล้วก็เอามา คิดประดิษฐ์ท่ารำใส่ลงไปในเพลง ค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดีนะโควิด การรวมตัวกันของเราเนี่ยอาจจะทำได้ไม่เต็มรูปแบบ คุณครูก็เลยขอเปลี่ยนจากการปฏิบัติเป็นแบบกลุ่ม มาเป็นการฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วก็นำเสนอคุณครู ไม่ต้องซีเรียสนะคะ วิชานี้เรียนสนุกลุกนั่งสบาย เกรดผ่านง่ายๆเลย ขอแค่นักเรียนเนี่ยส่งงาน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ไปปฏิบัติท่านาฏศิลป์ ปฏิบัติท่ารำ เปิดหน้าจอคุยกันนะคะ ก็ขอที่จะมาทำความรู้จักนักเรียนแต่ละคน นักเรียนในชั้นเรียนกันก่อนนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบทดสอบบุคลิกภาพนั่นเอง ซึ่งแบบทดสอบนี้นะคะ เขาจะแบ่งบุคลิกภาพของคนออกเป็น สิบหก ประเภทนะคะ เอ่อ หลายคนอาจจะเคยทำแบบทดสอบนี้แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนแค่เอาผลที่นักเรียนเคยทำได้แล้วเนี่ย เอามานำเสนอคุณครู วิธีการทำแบบนี้เพื่ออะไร หนึ่ง เป็นอาจจะเป็นการ ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไง และก็เป็นการที่รู้จักเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเราด้วย ว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนจัดอยู่ในกลุ่มประเภทไหน เป็นกลุ่มคนแบบไหนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล คุณครูแค่ต้องการให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอ present ตัวเอง ให้คุณครูมาคนละหนึ่งแผ่นนะคะ อย่างเช่นนี่เลย คุณครูก็แปะรูปไปเล็กน้อยๆของครูนะคะ แล้วก็เอาผลที่คุณครูทำแบบทดสอบเนี่ยเอามาใส่ ซึ่งที่คุณที่นักเรียนเห็นคุณครูก็คือได้ผลที่แปลว่าผู้ให้คำปรึกษา ฉะนั้นแสดงว่าครูอาจจะมีพลังบวกบางอย่างที่สามารถให้คำปรึกษาคนได้ สามารถไปให้คำปรึกษาคนที่ต้องการต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการความคิดเห็นอย่างเงี้ยได้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนไปทำ เสร็จแล้วนักเรียนก็แคปหน้าจอตรงเนี้ยมา แล้วก็เอามาแปะลง สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะกิจกรรมนี้คือรู้จักเป็นการรู้จักฉันรู้จักเธอให้เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนำเสนอตัวเองในรูปแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้มันอยู่ในหนึ่งแผ่นหน้ากระดาษ นักเรียนอาจจะทำใน PowerPoint อาจจะทำใน Photoshop อาจจะทำในแอปพลิเคชัน แต่งภาพได้หมดเลย แต่ขอให้เป็นหนึ่งแผ่นเพื่อที่นักเรียนก็จะได้เซฟภาพนี้มาส่ง วิธีการส่งนะคะ อ่ะย้อนไปดู วิธีการส่งงานคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ก็นักเรียนก็มีหน้าที่ไปส่งในอัลบั้มของนักของห้องนักเรียนที่คุณครูสร้างไว้นะคะ อย่าลืมล่ะที่สำคัญเลยคือแนบชื่อเลขที่มาด้วย เพราะว่าคุณครูมีคะแนนให้ คะแนนชิ้นนี้คุณครูให้ไปเลยนะคะ สิบ คะแนนไม่หักเลย ในความไม่หักเลยคือนักคุณครูต้องเห็นความตั้งใจของนักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ถามว่าส่งเมื่อไหร่ไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้องส่งวันนี้พรุ่งนี้อ่ะมีระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เราจะเจอกันคาบหน้านักเรียนก็ค่อยมาใส่ก็ได้ หลายห้องไฟแรงมากเลย พอให้งานไปปุ๊บ สิบ นาทีก็ส่งกลับมาแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เอาที่นักเรียนสะดวกแล้วก็ยืดหยุ่นกับวิชาอื่นๆด้วย ไม่ไปไม่ไปแบบบทบางวิชาอื่นมากเกินไปนะคะ ถ้าตอนไหนนักเรียนว่างนักเรียนก็มาทำส่งคุณครูในอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวพอหมด หมด present ตรงนี้ที่คุณครูนำเสนอรายวิชา คุณครูก็จะเข้าไปที่ไลน์กลุ่มของนักเรียนเพื่อ หนึ่ง ส่งลิงก์แบบทดสอบเข้าไปในให้ที่ไลน์กลุ่ม สอง ก็คือสร้างอัลบั้มรูปเอาไว้ให้นักเรียนส่งงาน ทีนี้เรามาพูดกันถึงการเช็คชื่อเข้าเรียนนะคะ ก็ครูอยากจะให้เอ่อกระชับเป็นการกระชับไม่ต้องใช้เวลายาวนานมานั่งเช็คชื่อกันทีละคน มานั่งเปิดกล้องกันทีละคน ก็ขอเป็นทำคุณครูทำเป็น Google Form ไว้ ซึ่งนักเรียนก็มีหน้าที่แค่วันไหนที่นักเรียนมีเรียนกับคุณครู นักเรียนก็เข้าไปลงชื่อเรียนใน Google Form ในฟอร์มที่คุณครูทำไว้ให้ ชื่อชั้นเลขที่ดูวันเดือนให้ตรง ดูเวลาเรียนของห้องเราให้ตรงนะคะ ก่อนที่จะกดส่ง เท่านั้นเองนะคะ เป็นสิทธิ์ของนักเรียนเลย อย่าลืมนะใคร เพราะว่าพอนักเรียนลืมเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นการเสียสิทธิ์เลย อยู่ดีๆก็หายคาบเรียนหายแบบนี้นะคะ ก็กระซิบกระซิบกัน ว่าสมมุติเราเข้าไปลงแล้วกับเพื่อนสนิทเราหรือเพื่อนในกลุ่มเราเนี่ย เออ เข้าไปอย่าลืมเข้าไปลงชื่อเข้าเรียนวิชาของคุณครูขวัญรัตน์ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ สำหรับวิชาครูก็คงมีเท่านี้นะคะ แล้วเราก็คงจะพบกันในคาบหน้านะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขในวิชา ดนตรี-นาฏศิลป์กับคุณครูค่ะ